สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวง <coughs> ลัคนาราศีธนูนะคะ ประจำเดือนธันวาคม หกเจ็ด นะ เดือนสุดท้ายของปี หกเจ็ด ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาถึง สิบสี่ มกรานะคะ และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะ รับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้ เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ปกติแม่หมอจะแจ้งเตือนข่าวสารและภัยพิบัติต่างๆที่ Facebook นะ Facebook นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์นะคะ มาดูกันดีกว่า ก่อนจะสิ้นปีนี้ ก่อนจะเข้าสู่ปีใหม่เนี่ย คนลัคนาราศีธนูในเดือนธันวานี้จะมีอะไรดีๆบ้างเนาะ ชีวิตภาพรวมจะเป็นยังไง The Wheel of Fortune เดือนแห่งกงล้อแห่งโชคลาภ โชคชะตาถึงเวลานำพาโชคลาภ นำพาสิ่งดีๆมาหาคุณนะ The Wheel of Fortune กับแปดไม้เท้า เตรียมรับโชคลาภ เตรียมรับ อะไรนะ เขาเรียกว่ามหาโชคมหาลาภอะ แบบปุบปับแบบไม่คาดคิดนะคะ กงล้อแห่งชีวิตเนี่ย มันก็จะหมุนเป็นวัฏจักรไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าไพ่ที่ประกบ ประกบต่อจาก กงล้อ มันเป็นไพ่ที่ดี นั่นหมายความว่าชะตาของคุณจะพัดพาไปสู่สิ่งที่ดี แสดงว่าอดีตที่ผ่านมาของคุณ มันมีแต่เรื่องที่มันไม่ดี <laughs> เออ พูดง่ายๆ มันคืออดีตพัดไปสู่อนาคต ถ้าอนาคต สิ่งที่ดีหมุนเข้ามา แสดงว่าอดีตมันจะหมุนสิ่งที่ไม่ดีออกไป <laughs> เข้าใจเนาะ ดังนั้นเมื่อไพ่ขึ้นแบบนี้แสดงว่าก่อนหน้านั้นน่ะ ชีวิตคุณจะต้องเจอเจออะไรที่มัน โคตรจะยอดแย่ เออ แต่ช่างมันนะคะ ชีวิตคนเรามันมีขึ้นมีลง มันก็เหมือนคลื่นน้ำนะคะ เหมือนเส้นกราฟที่มันขึ้นขึ้นลงลง ก่อนหน้านั้นชีวิตคุณกราฟอาจจะเป็นกราฟแบบตกดิ่งเหวอยู่ แต่ณเดือนธันวาคมเนี่ยกราฟคุณไม่พุ่งพุ่งปรื้ดขึ้นไปข้างบนเลยนะ หนึ่งละคุณมีเกณฑ์จะได้มรดก มรดกทรัพย์สิน ได้ขายบ้าน ได้ซื้อบ้าน ได้โชคลาภไม่คาดฝันนะคะ เข้ามาแบบไม่คาดฝัน แปดไม้เท้านี่คือแบบไม่คาดฝันนะคะ มันมาแบบไหนก็ไม่รู้มาแบบปุบปับ บางคนอาจจะไป ไปเล่น รางวัลแจ็คพอตใหญ่ได้ก็ได้ บางคนอาจจะ ได้มรดกมาแบบไม่คาดคิด แปลงสวยงาม บางคนอาจจะได้ขายมรดกที่เป็นชิ้นงาม บางคนอาจจะได้คฤหาสน์ที่บ้านสวย ได้หมด เขาเรียกว่าโชคลาภมาเยือนถึงหน้าประตูบ้านคุณ ดังนั้นถ้าโชคลาภมาเยือนเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องทำคืออะไร ลุกขึ้นมาสิคะ ลุกขึ้นมารีบทำงานเลยค่ะ อยากจะทำอะไรมีความคิดอยากจะทำอะไร โดยเฉพาะงานบนโลกโซเชียลทำไปเลยค่ะ รับรองว่าความสำเร็จสิ่งที่ไม่คาดฝันน่ะ ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์อ่ะมันจะเข้ามาหาคุณแบบง่ายๆอ่ะ แบบไม่คาดคิดอะค่ะแต่คุณต้องลุกขึ้นมาทำนะ มันเหมือนกับถ้าคุณอยากถูกหวยอ่ะ แล้วคุณอยู่บ้านเฉยๆอ่ะ หวยมันคงไม่วิ่งมาหาคุณหรอกเนาะ ลอตเตอรี่มันคงไม่วิ่งมาหาคุณนะคะ คุณก็ต้องออกไปหาซื้อเลขของคุณไง หาซื้อลอตเตอรี่แล้วคุณจึงจะได้มา เหมือนกัน การทำงานธุรกิจใดๆก็ตาม โชคเข้าข้างคุณแล้ว เอาง่ายๆ เดือนนี้โชคเข้าข้างคุณแล้ว คุณอยากจะทำอะไรให้รีบทำนะคะ อยากจะซื้ออยากจะขายอสังหานี่เรื่องเงินขึ้น อยากจะซื้ออยากจะขายอสังหา อยากจะลงทุนธุรกิจอะไร จัดเต็มไปเลยค่ะ เดือนนี้ได้แน่นอน โชคลาภมันขึ้นเช่นนี้นะ <laughs> อ่า สี่ถ้วย บางครั้งนะ บางครั้งเนอะ เขาบอกว่าอะไรที่มันเข้ามาเยอะเกินไปเนี่ย มันก็มีความ <laughs> มีความละโมบสักหน่อยหนึ่งมะ เกิดสมมติว่ามีงานเข้ามา สามสี่ งานทุกงานดีหมด โอ้โห ฉันจะเอางานไหนดีวะ สมัครงานปุ๊บ โอ้โห งานนั้นก็เรียกงานนี้ก็เรียก อะไรก็เรียกหมด อ่า คนก็เลยรู้สึก แล้วฉันจะเอาที่ไหนดี เขาเรียกว่าความโชคดีมันประดังเทกันเข้ามา ไม่ ไม่ใช่ความทุกข์เทเข้ามานะ ความโชคดีเทเข้ามาหาคุณรอบทิศ จนทำให้คุณรู้สึกเลือกไม่ถูก ว่าจะเอาอันไหนดี เออ ถ้าเลือกไม่ถูกก็เอามันทุกทั้งหมดนั่นแหละค่ะ <laughs> เพราะอันไหนมันก็ดีหมดไง <laughs> นะ การเงินการทองก็จะได้เข้ามานะคะ บางคนในเดือนนี้มีเกณฑ์อาจจะได้บุตร อาจจะได้บุตรนะคะ ได้บุตรสมดังใจหวัง เอ่อ หรือถ้าการเรียนก็อาจจะได้เกียรตินิยม สอบติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุขสมดังใจหวัง คนทำงานก็อาจจะได้เลื่อนขั้น อ่า ได้เลื่อนตำแหน่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาบอกว่าเดือนนี้ คุณต้องระมัดระวังเกี่ยวกับช่องท้องนะคะ กระพงกระเพาะลำไส้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระวังด้วยนะคะ เฮ้ย Knight of Cup นะคะ ความรัก คู่รักจะมีเข้ามา ทีนี้ก็อย่างที่บอกพอมันมีสี่ถ้วยมันต้องมีมีตัวเลือกเกิดขึ้นน่ะ แต่มันก็ดีหมดทุกคนไง คุณอาจจะมีคู่เข้ามาหาคุณ คู่ที่เจอเจอแบบไม่คาดคิดคู่จากโลกโซเชียลก็ดีเพื่อนแนะนำก็ดีญาติแนะนำก็ดี คือเข้ามารอบทิศเข้ามาหลายคนน่ะ และแต่ละคนก็ เสมอเหมือนกันหมด ไม่มีใครดีกว่าใคร ไม่มีใครแย่กว่าใคร อ่ะ เลือกไม่ถูกอีก แต่ในเนี้ยมันจะมีหนึ่งคนนะคะเป็นคู่รักในอดีตชาติของคุณที่มันวนกลับเข้ามา หรืออาจจะเป็นคู่คนเก่ากลับเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ถ้าไม่เกี่ยวกับความรักก็เกี่ยวกับงาน งานเก่าๆได้วนกลับเข้ามา เออ หรือสมัครงานใหม่แล้วมันได้หลายๆที่แล้วมันดีเหมือนกันหมด คุณก็ต้องเลือกเอาสักหนึ่งงาน เลือกเอาสักหนึ่งคนนะคะ ใช้ อ่า ใช้จิต จิตของคุณนะคะ จิตสัมผัสของคุณเป็นผู้ตัดสินใจนะ ในเรื่องของคนนะคะ ในเรื่องของคน ในเรื่องของคู่นะคะ เอ่อ เซนส์ของคุณจะบอกเองนะคะว่าคนคนนี้ คือคู่ของฉัน เพราะคุณจะรู้สึกว่าคุณ คุณจะดี รู้สึกดีกับเขา รู้สึกคุยกันแค่สามคำ แต่รู้สึกเหมือนกันรู้จักกันมาสิบชาติอะไรเงี้ย แล้วก็จะเป็นความรักที่เอื้ออาทรต่อกันนะ Knight of Cups มันจะเป็นความรักแบบสบายสบายนะคะ ความรักแบบ ไม่ ไม่นำพาซึ่งความทุกข์ และความเหนื่อยมาให้กับคุณ ให้คุณเลือกคู่คนนั้นนะคะ และที่สำคัญที่สุดคือ อ่า คู่คนนี้อาจจะนำพา นำพาในเรื่องของ โชคลาภมาให้คุณได้ และเดือนนี้อย่างที่บอกว่าถ้าบางคนต้องการบุตร คุณมีเกณฑ์จะได้บุตรเป็นอภิชาติบุตรนะ แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน และบุตรคนนี้อาจจะนำพาซึ่งโชคลาภมาหาคุณก็ได้ บางคนมีบุตรปุ๊บได้ที่ดินได้บ้านถูกลอตเตอรี่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าบุตรนำโชคนำลาภ หรือบางคนได้คู่มาปุ๊บจะโอ้ยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา เขาเรียกว่าได้คู่อุปถัมภ์ อ่า ซึ่งในเดือนเนี้ย คุณจะได้ทั้งสองอย่าง <laughs> เพียงแต่ว่า บางครั้งมันเข้ามาเยอะเกินไปไง ไม่รู้จะเลือกใครดี เฮ้ย เลือกไม่ถูก อ่ะ ก็ใช้จิตค่อยๆเลือกเอาสักคนนะคะ เพราะในที่สุดแล้วคุณจะตัดสินใจเลือก เลือก อ่า คนได้ถูก เลือกงานได้ถูกเลยค่ะ เป็นอะไรที่ดีสำหรับคุณ คุณมากๆเลย <laughs> เก้าดาบ เออ อย่าเป็นคนขี้เครียด ขี้กังวลจนเกินไปนะคะ บางครั้งถ้าคุณมีอะไรดีอยู่แล้วอะ แต่ความทุกข์อะมันอาจจะเกิดจากตัวคุณเองนะคะ เป็นคนขี้คิดมากเกินไปก็ได้ เออ นะ เท่าที่ดูหน้าไพ่แล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีดีสำหรับคุณนะคะ อยากจะทำอะไรให้รีบทำอะ Knight of Swords อะ ให้รีบทำ อย่าชักช้า อย่าลังเลใจ อยากจะลงทุนธุรกิจอันเนี้ย อยากจะเปิดยูทูบเบอร์อันเนี้ย เฮ้ย อย่าลังเล อย่าลังเล ให้รีบทำ เพราะว่า ถ้าคุณเปิดปุ๊บและทำปั๊บ ช่องของคุณจะดังเร็ว ธุรกิจจะปังเร็วนะ แค่ The Wheel of Fortune กับแปดไม้เท้ามานี่นะ เป็นอะไรที่แบบ ว้าวแล้ว ว้าวแล้วอะค่ะ ทำอะไรมันก็สำเร็จได้แบบง่ายๆ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรดีนะ บอกไม่ถูก <laughs> มันเหมือนกับความโชคดีมันอยู่ในมือคุณ จะทำอะไรก็โชคดีไปเสียหมดอะ คุณเคยเจอคนที่ทำอะไรก็โชคร้ายไหมทำอะไรก็ผิดหวังเฟลไปหมด แต่คุณตรงกันข้ามอ่ะ จะจับจะทำจะทำอะไรเนี่ย มันสมหวังหมด แต่คุณจะต้องรีบลุกขึ้นมาทำไง อย่ามัวแต่คิดคิดคิด แล้วจะบอกว่าเวลาโชคลาภมันเข้ามาหา มันไม่ได้เข้ามาตลอดชีวิตของคุณนะ มันมาแค่ช่วงเวลาหนึ่งและช่วงเวลานั้นถ้าคุณคว้าได้คุณต้องรีบคว้า คว้าได้ก็เป็นของคุณ มันเหมือนกับโชคลอยมาลอยมาลอยมาเนี่ย ถ้าคุณมองมันลอยผ่านไป มันก็จะผ่านคุณไปนะคะ แต่ถ้ามันลอยมาลอยมาลอยมาคุณรีบลุกคว้ามับ มันก็จะเป็นของคุณ อ่า เช่นเดียวกัน ในเดือนนี้คู่มาแล้วลอยมาแล้ว อย่ามัวแต่ลังเล คนนี้ก็ไม่ดี คนนั้นก็ไม่เอา คนนี้ยังแก่เกิน คนนี้ไม่สวยเกิน คนนี้มันมีลูกติด คนนั้นมันมี คือเลือกเยอะอะ แต่จริงๆคนที่เข้ามาแล้วมันดีกับคุณอะ มัน perfect เลยแหละ แม่หมอว่านะ ถึงแม้เขาอาจจะมีลูกติดบ้าง แต่ที่สุดแล้วเขาอาจจะเป็นดวงอุปถัมภ์อุปถัมภ์กับคุณอะ และที่สำคัญคู่คนนี้จะนำพามาซึ่ง อ่า มาซึ่ง อ่า โชคลาภ ความรุ่งเรืองความโชคดีในชีวิตคุณนะคะ คว้าเอาสักคนนะคะ อย่า อย่าเลือกเยอะจนมันไม่ได้อะ เขาเรียกว่าเลือกมากมากได้แรกนะคะ คืออย่าเลือกเยอะ เอ่อ งานก็เหมือนกันนะคะ คิดจะทำงานอะไรเนี่ย ตัดสินใจทำแล้วก็ทำแล้วก็ตั้งใจทำให้มันดีที่สุดนะคะ อย่าเป็นยูทูบเบอร์ลงคลิปใช่ไหม ลงมันทุกวันนะคะ แล้วมันก็จะประสบความสำเร็จ อย่ามัวแต่อันนั้นก็อยากทำ ช่องนี้ก็อยากเปิด อยากเปิดช่องอาหาร อยากเปิดช่องท่องเที่ยว อยากเป็น เอ่อ หมอดู อยากไปหมด แต่ไม่ลงมือทำสักอย่างเนี่ย เดี๋ยวโชคมันจะลอยผ่านไปนะคะ อย่างน่าเสียดายนะ เขาบอกว่าตัดสินใจเอาสักอันหนึ่ง แล้วก็รีบลงมือทำนะคะ คิดมากเลือกเยอะเนี่ย จะเป็นโรคประสาทหรือเปล่านะคะ อะไรมันก็ดีไปหมดแหละ แต่คุณจะหาข้อตำหนิอ่ะ ก็แปลกดี เอ้ย มัน มันดีทุกอย่างอ่ะ แต่คุณจะหาข้อตำหนิ เอ่อ บางครั้งก็อย่าไปตำหนิเยอะค่ะ มองหาข้อดีนะคะ แล้วคุณก็จะเลือกได้ ตัดสินใจได้ อ่ะ The Hermit ใช้ ใช้ความสงบ ใช้จิตวิญญาณของคุณอะ เซนส์ของคุณอะ ในการเลือก ในการตัดสินใจนะคะ แล้วคุณจะตัดสินใจได้ถูกต้อง คืออย่าไปฟังคนนู้น อย่าไปฟังคนนั้นว่าคนนี้ว่า คือถ้าสิบคนแนะนำมา แนะนำหาคุณ คุณไปเที่ยวไล่ปรึกษาทุกคนทั้งสิบคน สิบคนก็มีความคำแนะนำสิบแบบ แล้วที่สุดแล้วคุณจะเลือกไม่ได้สักอย่าง <laughs> เออ ทางที่ดีอ่ะ สงบจิตที่ตัวเองนะคะ ตั้งสมาธิที่ตัวเอง แล้วก็เลือกค่ะ แล้วคุณจะรู้เองว่าคุณจะเลือกงานไหน คุณจะเลือกทำอะไร คุณจะเลือกคู่คนไหน คุณจะเลือกได้ถูกเองนะคะ ไพ่เขาแนะนำมาแบบนี้ อ่า สองไม้เท้า สิบดาบ บางอย่างถ้าต้องละทิ้ง แล้วเพื่อก่อเกิดสิ่งใหม่ ก็ให้ละทิ้งไปนะคะ <laughs> เราจะได้ก่อเกิดสิ่งใหม่ บางคนรู้สึก เหมือนรักพี่เสียดายน้องอ่ะคุณ คนนี้ก็จะเอาคนนั้นไม่กล้าละ ถ้าคุณไม่ละสิ่งเก่า สิ่งใหม่จะไม่มา อืมนะ ถ้าคุณไม่ปิดประตูบานเก่า ประตูบานใหม่จะไม่เปิด จำไว้นะคะ อย่าให้โชคลาภนี้มัน ผ่านไปแล้วปิดประตูผ่านไปอย่างน่าเสียดายนะ อ่า The Judgment เนี่ย มันเป็นเดือนแห่งการที่คุณจบสิ้นวิบากกรรมแล้วนะคะ เป็นสิ่งที่ดีเนี่ย The Empress ในเดือนนี้ โชคลาภที่หมุนเข้ามาเนี่ย คุณจะมีชีวิตที่อยู่สุขสบายสบายนะคะ บางคนอาจจะได้ ได้เขาเรียกว่าได้คู่ที่มั่งคั่งร่ำรวย บางคนอาจจะได้เป็นเศรษฐีนี บางคนอาจจะได้เศรษฐีนะเป็นเศรษฐีนีมาเป็นคู่ แต่ไม่ว่าจะ อย่างไหนก็ตาม จะโชคลาภที่เข้ามา จะคู่ครองที่เข้ามาล้วนแล้วแต่ อ่าทำให้คุณมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบายดุจดั่งคุณนายเลย อืม ในเดือนนี้นะ ราศีธนูนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้โชคลาภใหญ่ไม่คาดฝันและผันชีวิตคุณในรูปแบบที่เป็นมาดามหรือเป็นเศรษฐีนีได้ อืม โชคลาภในที่นี้อาจจะเป็นสัตว์สองเท้า สัตว์สี่เท้า หรือการงานหรือเสี่ยงโชค หรืออสังหาอะไรก็ได้ได้หมดมันมาได้รอบทิศ นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของคู่ครองก็ได้ เรื่องของกิจการก็ได้ เรื่องของโชคไม่คาดฝันก็ได้ ได้หมดนะคะ เขาเรียกว่าโชคมารอบทิศ มาทุกรอบทิศเลย คว้าเอาไว้นะคะ ตัดสินใจเลือกให้ดีๆ แล้วที่สุดแล้วชีวิตในเดือนนี้ คุณจะได้เป็นเศรษฐีนีจะได้เป็นมาดาม จะมีชีวิตที่อยู่อย่างสุขสบาย จบสิ้นวิบากกรรมหนักๆ และความทุกข์ระทมขมขื่นในอดีตนะคะ เออผันชีวิตสู่ความเป็นคุณนายแหละ เดือนนี้นะ แค่อย่าเลือกเยอะอะค่ะนะคะ อย่า อย่าตั้งแง่เยอะ อย่าเลือกเยอะ อย่ามีข้อจำกัดในชีวิตเยอะนะคะ โอเคนะ อ่ะ ยินดีกับคุณด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ค่ะ